ถ้วยแมวไปไหนวะ ชามกับข้าวให้แมวหาย น้ำท่วมเมื่อวานหายไปไหนก็ไม่รู้ กระเด็นกระดอนออกไปหมดแล้วมั้ง ถ้วยอยู่ใต้รถตัวเดียว พอพี่สาวมันกิน พอพี่สาวมันต้องให้ถ้วยออกไปก่อน มันถึงจะกล้ากิน ท่าทางจะหิว ถ้วยตามมา 3ตัว ถ้วยเปิดทอง เปิดถ้วยทอง ไปบ้านป้าเข็มซะเนี่ย มันไปกินน้ำบ้านป้าเข็มเว้ย เล่นดอกไม้ ขึ้นอ่างบัวป้าเข็ม แล้วก็มุดไปบ้านป้าเข็มเลย ไอ้ถ้วยไปบ้านป้าเข็มทำไมก็ไม่รู้ อันนี้ก็กินอยู่ ตากให้แล้ว จะได้ไม่บ่น ตากรองเท้าให้แล้ว